ว่ายังไงนะคะวิธีปลูกผักบุ้ง
นี่ค่ะการเอ่อการปลูกผักบุ้งเอาดินใส่กระถางก่อน แล้วบางคนก็แช่ แช่เมล็ดพันธุ์ที่น้ำไว้สักคืนนึงก่อนบางบางคนก็ไม่แช่เอา
อืมเอาที่สะดวก
เอ่อพอเอาดินใส่กระถางแล้วรดน้ำแล้วก็เอาเม็ดอะโรยไป แล้วก็แล้วแต่เราว่าจะชอบหนาหรือบาง แล้วก็เอาดินบางๆอะโปะบน แล้วก็เอาถุงพลาสติกหุ้มไปเลยปิดปากถุง
หุ้มด้วยถุงพลาสติก
ประมาณสามวันสี่วัน
อ๋อ งอก
งอก
พอเห็นมันงอกแล้วเราก็ค่อย
โอ้
อืมเออค่อยเปิด
เอาถุงออก อืม
ขอบคุณเคล็ดลับดีๆนะคะ
จ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เพราะว่าบางคนปลูกไม่ขึ้น พอได้ยินข่าวมาแต่ก็บอกทุกๆคน
ถูก
โอเค
ได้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 ความรู้จากสาวไทยในต่างแดนเหมือนกันเห็นเขาลงใน
อ่า บางคนก็บางคนก็ปลูกเยอะๆก็ทำอ่ะมันมันเป็นเหมือนตะแกรงที่เขาเก็บแบร์เนาะ
ให้ดู อืม อ๋อ
อาใส่ใส่แล้วก็ turn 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 กันเอาไว้แล้วก็กระสอบ
อืม
กระสอบป่านแล้วเนี่ย ปิดเขาบอกมันติดคอเด้อ
อืม เนี่ยบางวันตื่นมาต้องดูเลยนะ ถ้ามีขี้หนอนนะหนอนมันจะขี้ดำๆใช่
อ่ะ เออ
อืม
ปะมันกินหมดกระถางเลยนะ
ไม่แกบอกว่าถ้าถ้าตื่นมาต้องมาดูก่อนว่าวันไหนมีหนอนไม่มีหนอน
ไม่ มันกินหมดกระถางเลยจริงๆ
เออ
ใครว่าไม่รู้นะเนี่ยเคล็ดลับจะบอกให้มันจะใครที่ใครไม่รู้อ่ะ
ไม่คุยค่ะ ไม่คุยคุยไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ เพราะว่าเรื่องปลูกผักไม่เอาเลย
นี่ แล้วหนอนหนอนมันชอบมามาบังแล้วมันบังตัวคือว่า
อืม เราไม่เห็น
ไม่เห็น
อืม
มันเป็นไข่สีเหลืองๆแล้วต้องมาเด็ดออก
เออ
ไม่มันเป็นตัวแต่มองไม่เห็นต้องคอยดูมันมันหลบเพราะมันตัวสีเขียวเหมือนใบเลย
เออเอออร่อย ใช่
อืม
นี่
แต่ไอ้พวกนี้ถ้าเห็นขี้แล้วต้องหาตัวให้เจอ
ใช่ทำไมงั้นพอเห็นต้นหนึ่งโดนใบปุ๊บรีบเอาออกนอกบ้านเลย ไปหานอกบ้าน เพราะว่าเดี๋ยว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวมันลาม เดี๋ยวมันลาม
พอพอพอเอาไปเดี๋ยวมันกินไม่ทันมันเสียของ
เอาไปแช่ ไปแบ่งกัน หนูไม่เอานะ
โอ้ยที่บ้านไม่ทำกินมีแต่มันทำให้กิน
จะได้หลีแล้วที่เขาทำให้กินนะ
ไม่เคยทำกับข้าวกินมีแต่ลูกทำให้กิน
ไหนคะเนี่ย เดี๋ยวหนูก็จะตัดไปให้อีกคนนึงแม่ค้ำให้เขาเพราะโหระพาพอปลูกปุ๊บมันจะห้อยอย่างนี้
ใช่ มัน
อืม
เขาไม่มีแรงที่จะโงหัวขึ้นมาถ้าเราไม่เอาไม้พินนะเออถ้าเนี่ยอืมก็
เหี่ยว อ่า ต้องเสียบ
เดี๋ยวเขาจะวันเสาร์เขาจะมีงานจะตัดไปเขาจะ
ไหนอะ
เออใครนะคนชื่อวันเขาอายุหกสิบ
อ๋อ ตัดไหมคะ
เขาจะกินขนมจีนกันเนี่ยมันเริ่มมันโดนแมลงต่อยเนี่ย แต่ไม่เคยใช้สารเคมีอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น
อืม
ใช้แต่ตัวสีเขียว
ไม่มี นั่นน่ะพอแฟนบอกว่ามันธรรมชาติมันขี้บัวแหละอ้าวเอาสิรดมันทุกวันแหละใส่มัน พอเอาบัวใส่ก็เอาเอาไอ้นั่นหยอดแล้ว
ๆอืม โอเคค่ะ
แฟนบอกอย่างนั้นอ่ะ
โอเคค่ะ
ว่าอาไม่เข้าใจอะไรก็ไปจดมาตามร้านค้ามันปลูกมาเพิ่งมันเพิ่งมีลูกจากถึงเขตคันนู่นน่ะที่เป็นดอกไม้ที่ถึงแอปเปิลข้างล่างนู่น